เอาละค่ะมาเข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนค่ะกับอาจารย์นิ่มดร.ปิติวรรณฝ้ายโคกสูงวันนี้อย่างที่บอกว่าอาจารย์นิ่มจะนำเรื่องราวคติความเชื่อในพิธีกรรมงานศพชาวไทยเชื้อสายเขมรที่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เขาทำวิจัยเรื่องนี้ค่ะโดย มีนายทวีชัยบุญขัน นายทวีชัยบุญขันนี่เป็นนักศึกษาชั้นปีที่4สาขาวิชาสังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ทวีชัยจะเป็นผู้เล่าให้ฟังนะคะไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นิ่มปิติวรรณฝ้ายโคกสูงนะคะสำหรับในช่วงนี้มาพบกับของดีๆที่ชุมชนวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปทำความรู้จักกับน้องๆสาขาวิชาสังคมศึกษาที่ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับคติความเชื่อในพิธีกรรมงานศพของชาวไทยเขมรค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวันนี้นะคะเรามีตัวแทนของน้องๆมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ตัวแทนกลุ่มคติความเชื่อพิธีกรรมงานศพชาวไทยเขมรสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อวิจัยเรื่อง คติความเชื่อในพิธีกรรมงานศพชาวไทยเขมร สำหรับสิ่งที่สนใจสำหรับเรื่องงานศพนี้นะครับคือ 1 เรามองว่าความตายนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นหลีกหนีไม่พ้นนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสัจธรรมแห่งชีวิตนะครับที่ทุกคนจะหลีกหนีไม่พ้นสำหรับพิธีกรรมงานศพนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนะครับโดยประเทศไทยนั้นเราแบ่งกันเป็น4ภาคก็จะมีความแตกต่างของพิธีกรรมงานศพนะครับและอีกอย่างที่สำคัญคือแต่ละพิธีกรรมนะครับจะขึ้นอยู่กับว่า แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์นะครับมีความเชื่ออย่างไรมีคติ ในพิธีกรรมอย่างไรนะครับทางกลุ่มผู้วิจัยได้สนใจในส่วนของคติความเชื่อในพิธีกรรมงานศพชาวไทยเขมรนะครับซึ่งกรณีศึกษาของเราอยู่ที่บ้านโคกกลมตำบลจิกแดกอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งหมู่บ้านนี้บอกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์ ความเป็นโบราณนะครับระเบียบพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับเป็นแบบแผนที่จะสมบูรณ์อย่างมากนะครับถือว่าเป็นแบบแผนโบราณ ที่ลูกหลานชาวบ้านโคกกลมนั้นให้ความสนใจและสืบสานกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม สิ่งที่ได้รับจากการทำวิจัยเรื่องนี้นะครับจะบอกได้ว่า เราได้เห็นถึงสัจธรรมแห่งชีวิตความตายเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนหลีกหนีไม่พ้นต่อให้รวยเพียงใดสุดท้ายแล้วปลายทางของเราก็เหลือเพียงแต่เถ้าอัฐิ ซึ่งเราต้องมองความตายเป็นสิ่งที่ธรรมดาของชีวิตเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกลัวความตายนะครับในเวลาที่จะมาถึงของเรา สิ่งที่เห็นถึงคุณค่าของงานศพนะครับเรามองว่างานศพนั้นเป็นงานที่อัปมงคลก็จริงนะครับแต่ เบื้องลึกแล้วในใจลึกๆของญาติพี่น้องที่เป็นผู้สูญเสียนั้น เราจะเห็นว่า จะมีความเสียใจมีความโศกเศร้าดังนั้นจะทำอย่างไรที่จะทำให้ญาติพี่น้องผ่านความโศกเศร้านี้ไปได้นะครับทางผู้วิจัยเรามองเห็นถึงคุณค่าตรงนี้คือในพิธีกรรมงานศพเรามองเห็นถึงความมีน้ำใจ ความเอื้ออาทรความเห็นอกเห็นใจนะครับเมื่อบ้านไหนมีงานศพ ชาวบ้านในชุมชนต่างก็จะเข้ามาแสดงความเสียใจนะต่อลูกหลานญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต แล้วก็จะได้เห็นภาพถึงความอบอุ่นในวันที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักจากไปอย่างไม่มีวันกลับ นะครับและยังเห็นภาพความมีน้ำใจของคนในชุมชนนะครับและยังเห็นถึงความสามัคคีในชุมชนที่ต่างจะมาร่วมด้วยช่วยกันภายในงานศพ แล้วก็จะเห็นผู้ชายยกของผู้หญิงทำครัวนะครับเป็นภาพที่สร้างกำลังใจให้กับ บรรดาลูกหลานญาติพี่น้องที่จะทำให้สิ่งที่ ทำให้ญาติพี่น้องได้เสียใจให้ผ่านไปอย่างดีที่สุด นะครับผม สำหรับสิ่งที่ได้รับหรือเป็นองค์ความรู้นะครับเราแยกได้2อย่างคือ พิธีกรรมและความเชื่อนะครับพิธีกรรมงานศพนะครับสื่อให้เห็นถึงความเป็นชุมชนชาวไทยเขมรนะครับที่ทำรงรักษาระเบียบพิธีกรรมของบรรพบุรุษเอาไว้โดยถ่ายทอดสู่ลูกหลานและยังสะท้อนถึงคติความเชื่อที่สามารถสื่อสารออกมาเป็นคำสอนนะครับให้บุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท และให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาของตนเองนะครับและให้ดำรงตนให้อยู่ในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างที่เรียนไปนะครับว่าพิธีกรรมงานศพในแต่ละพิธีของชาวไทยเขมรนั้นล้วนแล้วแต่สอนให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นพิธีกรรมอาบน้ำศพของชาวไทยเขมรจะแตกต่างกับภาคอื่นๆคือ ชาวไทยเขมรนั้นจะให้ลูกหลานได้อุ้มผู้ที่เสียชีวิตซึ่งเป็นบุพการีได้นั่งตักแล้วก็จะให้ลูกหลานนะครับได้มาอาบน้ำให้กับผู้ที่เสียชีวิตประหนึ่งว่า ในตอนที่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นั้นได้ทำรงรักษาและได้ดูแลลูกหลานเป็นอย่างดีโอบอ้อมอารีได้อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวประทินโฉมด้วยเครื่องหอมต่างๆนะครับซึ่ง ท่านก็ได้ดูแลลูกหลานของท่านอย่างดีที่สุดยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยก็ว่าได้นะครับผมเมื่อท่านได้จากโลกนี้ไปแล้วสิ่งที่ลูกหลานจะสามารถตอบแทนพระคุณท่านได้เป็นครั้งสุดท้ายก็คือการอาบน้ำศพเราก็จะอาบให้ท่านเหมือนดังที่ท่านได้อาบให้เราตอนยังมีชีวิตอยู่โดยเรื่องนี้ก็สอนให้ถึงเห็นถึง ความกตัญญูนะครับซึ่งเป็นหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้สอนเราในเรื่องของ ความกตัญญูนะครับที่มีต่อบุพการีนั่นเองนะครับผม และคติความเชื่อในพิธีกรรมงานศพนะครับจะบอกได้ว่ามีคุณค่าทางจิตใจอย่างมากนะครับผมทั้งต่อลูกหลานญาติพี่น้องนะครับแล้วก็แขกที่มาร่วมงานนะครับ นอกจากที่จะสร้างความสบายใจให้กับลูกหลานญาติพี่น้องแล้วนะก็ยังเป็นการสอนให้ระลึกถึงคุณของบุพการีเป็นครั้งสุดท้าย และสิ่งนี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของคนยุคก่อนนะครับที่สามารถสร้างความรักความกตัญญูและความสามัคคีในชุมชน ผ่านคติความเชื่อในงานศพ โดยผู้คนในพื้นที่อาจจะมองว่างานศพเป็นงานอวมงคลแต่สำหรับชาวบ้านโคกกลมนะครับซึ่งเป็นพื้นที่กรณีศึกษาเห็นว่าเป็นการสืบทอดคติความเชื่ออันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ความอัปมงคลมีวิธีแก้ไขได้ แต่หากประเพณีคติความเชื่อขาดผู้สืบทอดแล้วไซ และคนยังกลัวความตายก็คงไม่สามารถที่จะทำรงรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้คงอยู่สืบไปทางทีมผู้วิจัยก็ขอฝากเรื่องที่พวกเราได้ศึกษาเกี่ยวกับความตายเอาไว้เพียงเท่านี้อยากจะให้ทุกคนได้รับทราบรับรู้เกี่ยวกับพิธีกรรมความเชื่องานศพชาวไทยเขมรอยากให้ทุกคนได้มองว่าความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนหลีกหนีไม่พ้นขอให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับ
ค่ะนี่ก็คือคติความเชื่อในพิธีกรรมงานศพชาวไทยเขมรนะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจากการศึกษาของน้องๆสาขาวิชาสังคมศึกษาค่ะเป็นแบบแผนโบราณนะคะพิธีกรรมความเชื่อคติคำสอนค่ะดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะหรือว่าในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็มีพิธีกรรมงานศพของชาวไทยเขมรแบบนี้นะคะอยู่ที่วัดยางตำบลลำดวนอำเภอกระสังของเรานี่เองค่ะมีการประดิษฐ์โลงศพแบบโบราณนะคะหรือว่าที่รู้จักกันในนามของการประดิษฐ์กันชูค่ะเป็นการทำโลงศพแบบตอกลายโบราณตามขนาดนะคะเป็นงานฝีมือที่หาชมได้ยากมากเลยค่ะคุณผู้ฟัง หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ สนใจที่จะเรียนรู้ภูมิปัญญาหรือพิธีกรรมต่างๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่วัดยาง อยู่ที่บ้านยางค่ะ ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่เองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์นิ่มต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ยังคงมีพิธีกรรมแบบดั้งเดิมนี้อยู่นะคะแต่บางแห่งก็ไม่มีละนะคะสำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายเขมรแต่ว่าบางแห่งก็ยังคงรักษาเอาไว้นะคะอย่างเช่นที่วัดยางบ้านยางตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ที่น้องทวีชัยเล่าให้ฟังนี่แหละนะคะคุณผู้ฟัง